สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็พามาดูหน้างานหน่อยครับ ตอนนี้ดินก็ค่อนข้างจะเหลือน้อย โอ้แต่ก็ไม่เหลือน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็น้อยลงนะครับ อาจจะอีกประมาณ สองวันน่าจะได้เรื่อง มาแล้วครับ แปด อี ครับคันนี้ รีแมปมาใหม่ครับ โดยช่างช้างครับ เอ้ย มีกระโดดโชว์ ท้ายก็ไม่งับ ตอนนี้ก็ จานสนครับ ปะทะจานสุน นี่ สดบทเก่าครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับรอรอ ทีเด็ดเลยคันนี้ อ่ะมาดูกันต่อครับ สำหรับ แมคโครของเราโอ้มีแมวเล่นน้ำอยู่นู่นครับ ฝั่งนี้ก็จะได้สดกว่าครับฝั่งนู้นก็จะได้เก๋าครับ อืมปลา เก๋าหรือเก๋าวะ <laughs> น่าจะเก๋ามากกว่านะ ดินของเราก็เหลือน้อยแล้วครับอีกประมาณสองวันนี้ก็ อีกสองวันนี้น่าจะเสร็จ แหลมแล้วนี่ แหลมแล้วนี่ แหลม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  แหลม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  แหลมแหลมแหลม แหลมแหลมแหลม เอาฟันปีศาจมาลุยงานหลวงเลย เอ๊ะเดี๋ยวปิดเน็ตเด้ มาเปิด ไวไฟ เลยนะ มันไงมันไง โอ้ ดูดู โอ้ยสนไหม แมวเอ้ย ปิดไวไฟเด้อ เดี๋ยวปิดไวไฟเด้อ อ่าเอาที่ละเอาที่ละ <laughs> อ๋อไม่ ได้อาจารย์สนมาอยู่ช่วยงานนี้ก็โอ้ ถ้าไมโครตัวเดียวนี่ ช้ามากครับ โอ้ปลาซุนกระจกหลังหลุดแล้วหนู อันนี้ฟิตเครื่องมาใหม่ครับ ดูพื้นที่โดยรวมครับก็จะประมาณนี้ครับ ใกล้ความจริงเข้าเต็มที่แล้วครับนี่ ฝั่งนู้นก็เรียบร้อยแล้วเสร็จหมดแล้ว ก็เหลือฝั่งนี้ครับป๋าทอมน่าจะอีก พอๆกันครับอีกวันสองสามวัน ของเราก็อีกวันสองสามวัน เอา แมวน้ำครับแมวน้ำ เอาเบอร์สามนี่หว่า โอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบายตามสบาย <laughs> ทีเด็ดประจำทีมงานมงคลฟาร์มมันนี่ โอ้สายจวดครับพี่น้อง โอ้ เจ้านี้เขาชอบน้ำครับแมวอะไรชอบน้ำแมวน้ำ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาชอบเล่นน้ำนะขานี้นะ มาแล้วหนู โอ้ มีลึกมีตื้นครับ เออต้องจิ้มดูแบบนี้แหละต้องจิ้มดูก่อนนะเออต้องจิ้มดูก่อนเออนั่นแหละ ตรงนี้ลึกแต่ ลึกแต่แข็งอยู่ครับ โอ้ แม่งกูท่วมแท็กว่ะ เด็ดครับโอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ไหนครับลองขับหน่อยดิแคทนะมันขับดีไหมเย้ ขออภัยเรื่องลมนะครับ เรียบร้อย มาแป๊บเดียวเอง อ๋อโอ้คลื่นยักษ์สึนามิ โอ้ กลับแล้วครับ อ๋อตาเดี๋ยวโบ๊ะข้างหลังผมแหละโอ้มานี่ก่อนเออ โอ้ โห นี่ก่อน โอ้ยทำน้ำล้นเลยนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้ เศร้าเศร้าเศร้า อ๋อตู้นาหนู ไปใช้คอย ไปแล้วครับ ไปไหนหนู อ๋อจะกลับบ้านแล้วนี่ โอ้เทเลอร์อยู่นู่นครับสงสัยจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย กลับมาทางเราต่อครับ โอ้วัยรุ่น สิบ อี สิบเอ็ด อี เดี๋ยวดูเจ้านี่หน่อยในรถมีเด็ก วัยรุ่น สิบ อี ครับ เจ้านี้สายจวดคือกันนี่ทีมงานเนี่ย ใช้เปิดโยงลองดู ปาดไปเก็บได้มาใส่
แต่เด็ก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 
ฮะ ไปเก็บได้มาใส่นี่
เก็บเงียมา
โอ้
เด็กของแท้
นี่แหละรถรถมีเด็ก คือว่าแม่มันมาน้ำรถสัน
อ๋อว่ามันหลายคนหดมันหลาย
<laughs> สายจวดครับ
แม่มันหลายคน
<laughs> วัยรุ่น สิบ อี สิบเอ็ด อี โอ้ เอาเอาเอาตกน้ำเลยเจ้า เดี๋ยวน้ำก่อน เอาไอ้นี่มันจะใส่ปะ เอียวมือมีกน่าจะมาจากเปลี่ยนคลัตช์หรือเปล่าเมื่อวานเห็นว่าคลัตช์หมดครับตอนลากผม รถห้างครับ โอ้ มองไม่เห็นแมวแล้วครับแมวไปแล้ว ได้ดูนิดหน่อยก็พอ เดี๋ยวน่าจะมาจากเหลืองคลาสหรือเปล่า เดี๋ยว ผมนะ เกือบจะโมงเนี่ยนะ กำลังเสร็จนี่นะอู้ไม่ช้าเถอะ รถเยอะ ลิง นี่กำลังสรอนี่ไง มาจากเรียนคลาสครับ ไปในเช้าละมั้ง เห็นว่าอยู่อู่รถเยอะครับก็เลย กว่าจะเสร็จ ลากผมเมื่อวานครับตอนผมขับ ไปลากรถไถแล้วรถผมจม เมื่อวานขับแปด อี ให้ปลาศูนย์หนึ่งวัน แล้วคันนี้แหละไปลากขึ้นคลัตช์มันมันลื่นครับมันไหม้ ได้คลัตช์ใหม่เลยโย มงคลฟาร์มก็นู้นครับ ทำขอบ slope แล้วก็ขุดฝังท่อนะครับหนึ่งตัว ไป เอาโอ้คลัตช์ใหม่ยังวะ <laughs> นึกว่าจะไม่ติด โอ้คลัตช์ใหม่มันก็กระโดดดีแต่วะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์มา ล็อกกี้ตองเก้า โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เนาะอีกไม่เกินสองวันรู้เรื่องพี่น้อง นะครับ อาจจะเสร็จกันหมดทั้งบ่อนะครับฝั่งนู้นก็มีเก็บงานอยู่ครับนุ่น ยังไม่เสร็จนะครับให้เสร็จพร้อมๆกันแหละปลาทอมก็น่าอีกสองสามวันครับพอๆกันนะครับอืม ของเราเหลือแค่นี้ครับนี่ตรงนี้ก็เกือบได้แล้วครับยานสนปอกมานี่ก็หมด แล้วก็เหลือแต่ทางขึ้นครับ แต่ทางขึ้นตรงนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยน่าจะใช้เวลาสักวันสองวันนั่นแหละนะครับเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ